พี่ระหว่างการยื่นกู้ 2 ธนาคารนะคะ ออมสินและธอส ต่างกันยังไงหนูควรจะเลือกแบงค์ไหน คือจริงๆแล้วพี่แนะนำว่าน้องสามารถยื่นไปพร้อมกัน 2 ธนาคารหรือ 3 ธนาคารในเวลาเดียวกันในการยื่นแต่ละครั้งนะคะที่ปักใจว่าเฮ้ยควรจะยื่นแบงค์ไหน แต่ทีเนี้ยน่ะเวลาเราจะสกรีนตัวเองว่าเราจะเข้าเกณฑ์แบงค์นั้นหรือเปล่า เริ่มจากธอสก่อน เรื่องของวงเงินก่อนเลยนะคะ ระหว่าง 2 แบงค์นี้ ธนาคารธอสกับออมสิน วงเงินให้ 100%บ้านหลังแรก บ้านหลังแรกในที่นี้หมายถึงว่าบ้านหลังที่ 1 หลังที่ 2 นะ ไม่ว่าจะบ้านมือ 1 บ้านมือ 2 จะกู้สร้างนะคะ ก็คือ 100%นะคะ แต่ว่าออมสินนะจะได้ top up อีก 10% top up กับตัวของประกันค่ะ ก็คือไม่เกิน 110%แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตบูโรแล้วนะจ๊ะ อันดับ 2 เรื่องของเครดิตบูโรค่ะธอสเนี่ยเขาดูหนี้ก็จริงค่ะ แต่เขาไม่ดูคะแนนเครดิต แปลว่าเราจะ scoring เท่าไหร่ก็ได้เขาจะดูแต่ภาระหนี้ แต่ว่าถ้าเป็นออมสินนะคะ เขาจะดู scoring ด้วยค่ะ ก็คือการจัดเกรดคะแนนของการผ่อนนะคะก็จะเป็นคะแนน AA BB CC DD นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะผ่อนให้ดี ถ้าใครไม่มีหนี้มาก่อน หรือต่ำกว่า EE ลงไปแนะนำไปธอสนะคะ เพราะว่าถ้าไปออมสินมีโอกาสที่จะไม่ได้ 100%นะจ๊ะ เรื่องของอาชีพ พี่แต้วคิดว่านะตอนนี้เนี่ยทั้ง 2 ธนาคารนะคะ เขาเปิดกว้างคุณจะอาชีพไหนอาชีพอิสระหรือว่าพนักงานประจำก็ตามนะคะ แต่ว่าออมสินเนี่ยจะมีความหวือหวามากกว่าตรงที่ว่าเขาชอบอาชีพอิสระมากกว่า ดังนั้นเขาจะเก่งเรื่องของพ่อค้าแม่ค้า ส่วนธอสเนี่ยจะเร็วในเรื่องของพนักงานประจำต่อมาก็คือเรื่องของความเร็ว ถ้าเทียบกันนะคะ ตามระบบธนาคารธอสเร็วกว่าออมสิน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอาชีพ แล้วเอกสารไม่ครบสักทีมีอะไรติดขัดที่ต้องแก้ไขนะคะ อันนี้นานอยู่แล้ว เอกสารเราไม่เรียบร้อย เรื่องของความเข้มงวดของตัวเลขและเอกสารธอสเข้มงวดกว่าออมสินนะคะธอสเนี่ยถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะดูเรื่องของฐานประกันสังคมเป็นหลักนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าเงินเข้าออกตรงไหมโอนจากใครอะไรเงี้ย ซึ่งค่อนข้าง strict ค่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้าย ปิดหนี้จ้ะธอสเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถสำแดงเงินที่มาในการปิดหนี้ก่อนกู้ อย่างเช่นไม่ใช่เงินของเรา ไม่ใช่เงินของพ่อแม่เราไม่ได้มาจากการขายทรัพย์สินของเรา ตัวนี้เนี่ยถ้าสำแดงไม่ได้นะคะ ต้องรอ 3 เดือน ถ้าเป็นออมสินก็คล้ายๆกันก็คือจะต้องเป็นเงินของเรา เป็นเงินจากพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องจากการขายทรัพย์สินนะคะ แต่ถ้าสำแดงไม่ได้ให้รอประมาณ 45-60 วัน หลังจากที่รอให้เครดิตบูโรอัปเดตเป็นปกติก็คือไม่ให้เห็นหนี้ก้อนนี้นะคะ โอเค ถ้าใครจะยื่นกู้แบงค์ไหน พี่แต้วมองว่าดีทั้ง 2 แบงค์แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเข้าเกณฑ์แบงค์ไหนนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะจ๊ะ